สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาออกแบบนะครับโลโก้ไว้ใช้งานเองนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับถ้าเราอยากทำอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเราก็ทำเป็นโลโก้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ใช้งานได้ตลอดเลยนะครับมีวิธีการออกแบบโลโก้แบบนี้ทำยังไงนะครับไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะสร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับโอเคนะครับสร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่จากนั้นนะครับไปเลือกเครื่องมือนะครับที่เป็นรูปโดนัทนะฮะรูปกลวงนะครับรูปนี้เลยนะครับคลิกนะครับจากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรับนะครับตรงจุดส้มๆนี่แหละนะครับจะเอานะครับให้มันกว้างมันหนามากน้อยเท่าไหร่นะครับก็ลองปรับดูนะฮะเสร็จแล้วนะครับถ้าต้องการนะครับวงกลมก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าต้องการนะครับแบ่งครึ่งสไตล์แบบนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับก็ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็กดชิปแช่ไว้นะครับอ่าไม่ต้องชิปก็ได้วาดสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับจะตัดตรงไหนนะครับทีนี้เพื่อให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับคลิกรูปนี้ก่อนนะครับเราจะเห็นจุดขาวๆซ้ายขวาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยนะครับคลิกที่รูปนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับอ่าสังเกตว่ามันจะอยู่กึ่งกลางละนะฮะทีนี้นะครับเราจะตัดยังไงนะครับคลิกไปที่วงกลมก่อนนะครับจากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็มาคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเลือกสองอย่างพร้อมกันไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับแล้วก็มาที่ประสานรูปร่างจากนั้นมาที่ส่วนย่อยนะครับคลิกไปที่ส่วนย่อยแบบนี้นะครับมันก็จะตัดออกเป็นชิ้นๆเลยนะครับเราก็คลิกลบทิ้งนะฮะตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราลบทิ้งไปเลยนะครับเนี่ยกดลบนะฮะลบไปเลยนะครับคลิกแล้วก็ลบคลิกแล้วก็ลบคลิกแล้วก็ลบอ่ะมันก็จะเหลือข้อมูลแค่นี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็นะครับเลือกสีนะครับสีก็สำคัญนะครับในการออกแบบเราจะใช้สีอะไรนะครับก็พูดเรื่องสีไปหลายคลิปแล้วนะครับก็ลองหาดูนะครับก็ไปที่เติมสีรูปร่างนะครับในที่นี้ผมจะใช้สีนี้นะครับแล้วก็รูปข้างล่างนะครับก็จะเติมสีนะครับสีนี้นะครับแล้วก็เส้นขอบนะครับก็จะเป็นสีตัวนี้นะครับเส้นขอบรูปร่างนะครับอ่ะก็จะใช้สีตัวนี้นะครับทีนี้นะครับเมื่อเราออกแบบแบบนี้เสร็จนะครับเราจะพิมพ์ตัวหนังสืออย่างไรมันถึงจะโค้งนะครับก็มาใช้กล่องข้อความนี่แหละนะครับใช้กล่องข้อความนะครับพิมพ์ข้อความธรรมดาขึ้นมาก่อนนะครับสมมติว่าผมจะใช้ข้อความว่านะครับครูอภิวัฒน์นะเป็นคำหนึ่งนะครับเสร็จแล้วจัดกึ่งกลางนะฮะแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับเลือกฟอนต์นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราจะใช้ฟอนต์อะไรถึงจะน่าสนใจนะครับอ่าผมจะใช้ฟอนต์ เอฟ ซี Home นะฮะจากนั้นก็ขยายฟอนต์ขึ้นมานะครับขยายฟอนต์ขึ้นมาแล้วก็เลือกสีฟอนต์นะครับอ่าผมจะใช้ตรงนี้นะครับเป็นสีฟอนต์แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะให้มันโค้งก็มาที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดการแปลงนะครับ จากนั้นเราเลือกตรงนี้นะครับ ตามเส้นทางโค้งขึ้นนะครับ คลิกแบบนี้นะครับ สังเกตว่าพอเราเลือกแล้วนะครับ มันก็ยังไม่โค้งมากเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องนะครับปรับนะครับกรอบตัวนี้นะครับขยายกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นความโค้งแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับปรับฟอนต์ลงนะครับ ให้มันให้มัน match กันกับไซส์ของเราเนาะะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับบางทีนะครับไม่จำเป็นต้องให้ตัวหนังสือมันชิดติดกันนะครับ ให้ตัวหนังสือมันมีระยะห่างนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า เอ วี นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีแน่นมากชิดปกติหลวมหลวมมากเห็นไหมครับ อยู่ที่เราจะใช้นะครับ ขยับประมาณไหนนะครับ เช่นผมจะใช้คำว่าหลวมมากอย่างเงี้ยนะครับ คลิกนะฮะ แต่ทีนี้พอมันหลวมมากเนี่ยความโค้งนะครับ มันยังโค้งไม่ได้นะฮะ เพราะว่านะฮะมันมันขยับ หลวมมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เราใช้วิธีนี้นะครับก็คือนะครับปรับความผอมนะครับ ปรับแนวนอนเนี่ยนะฮะเนี่ยปรับเข้ามาแบบนี้นะฮะปรับเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะโค้งมากขึ้นนะฮะ ดูระยะว่านะครับประมาณไหนนะครับ แล้วก็ขยับดูนะครับ แบบนี้นะฮะ ดูว่าความโค้งนะครับมันมันใช้ได้หรือยังนะครับ อันนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะครับขยับนิดนึงนะฮะ ถ้านะครับส่วนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ข้างล่างนี้นะครับอีกคำหนึ่งนะครับ เราก็ copy ข้อความนี้ออกมาเลยนะครับ copy นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ผมจะใช้สีนี้นะครับ ให้มันตัดกันนะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์ข้อความเหมือนเดิมนะครับ ไปที่การแปลงนะครับ ทีนี้เราจะให้มันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ โค้งหงายนะครับ แล้วก็คลิกไปที่โค้งหงายนะฮะ เสร็จแล้วเราก็นะครับเอามาประกบแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนข้อความนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่าสอนสร้างสื่อนะครับ สอนสร้างสื่อ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็น เครื่องหมายอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ ข้างหน้า อ่า อย่างเงี้ยนะครับ สอนสร้างสื่ออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้นะครับ ตัวหนังสือโค้งทั้งข้างบนข้างล่างแล้วตัวนี้เคาะๆนะครับ ใช้ลูกศรสี่ทิศเนี่ยเคาะก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ใน safe zone นะให้มันอยู่ใน safe zone แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นะครับไปนำรูปภาพมาประกอบนะครับไปถ่ายรูปมาแล้วก็ตัดฉากหลังให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็แทรกรูปภาพนะครับเข้ามานะครับ สมมติว่าผมใช้รูปภาพนะครับ มีรูปภาพที่ตัดฉากหลังแล้ว ออยู่โฟลเดอร์ไหน เริ่มจำไม่ได้แล้วครับว่าเอารูปไว้ น่าจะอยู่ที่อบรมอีบุ๊กโอเคนะครับอ่ะ รูปนี้นะครับ เราก็ย่อนะครับรูปนะครับให้มัน match นะฮะ ทีนี้นะครับเพื่อให้เกิดนะครับความน่าสนใจนะครับ ถ้านะฮะถ้าเราเอาไว้ข้างหน้ามันก็บังตัวหนังสือนะครับ ถ้าคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดเนี่ยนะครับมันก็บังรูปนะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงนะครับให้มันบังส่วนหนึ่งแล้วก็ให้มันโผล่ส่วนหนึ่งนะครับเทคนิคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าผมจะส่งไปข้างหลังก่อนแบบนี้นะครับ ส่วนที่เกินมานะเดี๋ยวเราจะตัดออกนะฮะตัดออกเอานะฮะทีนี้ตัวหนังสือเรามันบังนะครับมันบังรูปนะฮะมันมันใหญ่กว่ารูปพูดง่ายๆนะครับเราจะต้องย้ายมันก่อนนะครับวิธีการก็นะครับย้ายนะครับตัวหนังสือออกไปก่อนแบบนี้นะฮะตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ย้ายออกมาก่อนนะฮะ อย่างนี้นะครับเพื่อเราจะจัดการตรงนี้ได้ง่ายนะครับ คลิกไปที่รูปภาพของเรานะครับตัวไหนที่มันเกินก็ไปที่รูปแบบรูปภาพนะครับไปที่ครอบตัดนะครับ แล้วก็ตัดนะครับส่วนเกินออกไปแบบนี้นะครับ ตัดอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับรูปนี้นะครับมาอยู่ด้านบนรูปเรานะเอ้ยมาอยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับแต่รูปนี้อยู่ด้านบนอยู่ข้างหน้านี่ถูกแล้วตัวนี้ให้ไปข้างหลังนะครับแล้วก็คลิกขวา ย้ายไปข้างหลังสุดแบบนี้นะครับเนี่ยให้ให้มีส่วนหนึ่งของเราโผล่ขึ้นมานะครับจากวงกลมอย่างนี้นะครับอ่า อย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วเราค่อยย้ายนะครับตัวหนังสือกลับตำแหน่งเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะย้ายกลับตำแหน่งเดิมนะครับ อย่างเงี้ยนะดูดีละนะครับเสร็จแล้วเราค่อยรวมทั้งหมดนะครับให้เป็นรูปเดียวนะครับก็คือ Ctrl A นะครับ Ctrl A เสร็จคลิกขวากรุ๊ปนะครับจัดกลุ่มนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับไปที่คัดลอกเลยนะครับ เลือกทั้งหมดคัดลอกนะครับแล้วคลิกขวาวางนะครับแต่ทีนี้ให้วางเป็นรูปภาพไปเลยแบบนี้นะครับ พอเราวางเป็นรูปภาพเนี่ยนะครับข้อดีของการทำแบบนี้นะครับเราไปย่อนะครับ ไปย่อไปขยายรูปนะครับมันก็จะเป็นอัตราส่วนเดิมนะครับเวลาเราไปใช้งานก็ใช้รูปนี้ไปเลยนะครับส่วนตัวนี้เราก็เอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับเผื่อเราอยากเอามาตกแต่งนั่นนี่เพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำโลโก้ใช้เองง่ายๆนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับเวลาเราเอานะครับโลโก้นี้นะครับ Ctrl C นะครับไปใช้นะครับ Ctrl V นะครับ เนี่ยนะครับประกอบกับสไลด์ประกอบกับกราฟิกอะไรต่างๆนะครับงานของเราก็จะน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการออกแบบโลโก้ไว้ใช้งานเองด้วย PowerPoint นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ